ดูดีนะเอิร์ธ
ดูดีอะทีเนี้ย
อยู่เนี่ย
น้ำถ่ายเรือก่อน
แล้วเดี๋ยวปล่อยมันถ้ามันกระโดดไปก็ไป ถ้าไม่ไปก็ไม่ไป
ไกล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 
วิบวับวิบวับ
ไหนไอหมูไอหมู
ใครพาเจ็บลงมานู่นอีกแล้วเนี่ย
ไอหมู
นู่นนู่นนู่น
โซนี่เร็ว
บ้านเรามันแยกกันอยู่ตอนนี้
ล้าง
เอามาเร็ว
หนังมีกับใครเนี่ย
มันจะลงล่างหมดเลย
บินต่ำจังอะ
ตัวน้ำอยู่นู่นข้างล่าง
โซนี่เร็ว
เนี่ย
ออก
เฮ้ยหลังชอบเหรอ
มันหายว่ะนกเลยลงมาข้างล่างเลย
ผมว่าลมมันนี่มาทีหลังมาเร็ว
เอ้ยลมมันหายพอดีอย่างที่
ทีหลัง
อ้าวมันจะลงมาปางเหรอ
นี่
ทีหลังมานี่
น่า น่าจะนี่แหละขวาสุดตัวเดียวเนี่ย
เออตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียวเนี่ย
ทีหลัง
ตัวนี้ ตัวนี้
ทีหลัง
ตามบ้านใครเอ่ย
เร็ว
หลัง
เข้าเหลี่ยมนั้นได้ไง
บ้านพี่เหรอ
หมามันโดดใส่นก
พี่ระวังหมาหมานะพี่หมาหมานะพี่เล็กหมามันโดดใส่นกอ่ะดูด้วย
เนี่ยอยู่โกหมดเลย ไม่ทันละ ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทัน
หลัง
ตัวนี้มาแล้ว
เฮ้ย อ้าว กลัวหมวก กูดบอย อยู่ไหนอะพี่สิทธิ์อยู่ไหน
ไปไหนนะเอิร์ธ
เนี่ยอยู่กับฝูงเนี่ย
นี่นี่นี่ตัวหลังนี่ตัวหลังนี่
ตัวนี้เร็ว
บินกับทีสิทธิ์ว่ะ
นี่นี่สามตัวนู้นน่ะ
ทีสิทธิ์
พี่เพชร
โซโซ
เอ้ยเก็บทรงหน่อยเก็บทรงหน่อยโอ้โห
โซตัวเดียวนะ
ตัวท้ายตัวหลังเลย
พี่เพชร
ไม่ใช่กลัวเดี๋ยวสับไปสับมาสับไปสับมาไม่เห็นอีก
เร็ว พี่เพชรนี่มา
กูดบอย
ไม่ใช่นี่หว่าตัวกลางนี่
ตัวนี้ตัวนี้